สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆกลุ่มคนรักฟอร์ดทุกท่านเลยนะ วันนี้ไมค์ก็มาตามคำเรียกร้องนะคะ เพราะว่าพี่ๆบอกว่าน้องไมค์รีวิวเอเวอเรสต์นะคะไทเทเนียมขับสองให้พี่ดูบ้างเออเห็นแต่น้องไมค์รีวิวแบบว่าเป็นตัวกระบะอ่าวันนี้ไมค์ก็จะพาพี่ๆมาดูแล้วกันนะว่าตัวนี้ก็คือเป็นตัวไทเทเนียมขับสองราคาของเขาจะอยู่ที่หนึ่งล้านนะคะเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันบาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ เป็นเครื่องยนต์ไบเทอร์โบอ่าสำหรับคันนี้ก็เห็นอยู่แล้วเนาะว่าเขาเป็นสีดำแล้วก็ค่อนข้างที่จะตกแต่งในสไตล์ที่แบบว่า โหด หล่อ clean clean อ่าอย่างนี้ก็ว่าได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้นะคะไมค์ได้ตกแต่งอะไรให้บ้างสำหรับคันนี้อ่าพี่ๆเห็นไหมบนฝากระโปรงของเขาจะใส่ในส่วนของ เอเวอเรสต์นะคะที่เป็นตัวเดียวกับของรุ่นสปอร์ตคือตัวเดียวกันเลยนะ อันนี้ก็คือเพิ่มมิติให้นะคะ ก็คือให้ฝากระโปรงดูว่ามีอะไร และใส่ในส่วนของตัวกระจังหน้าที่เป็นทรงของแรปเตอร์จะมาเป็นตัวฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ เป็นตัวสีดำ อันนี้ก็คือคุมโทนสีดำทั้งหมดเลยนะอ่าและคันนี้มีความพิเศษก็คือเราได้ใส่ในส่วนของตัวชุดงานของ Victor อ่าพี่ๆดูอันนี้ก็คือปั๊ม Victor แบบว่าชัดเจนมากๆ เราก็จะทำเป็นสีแบบว่าดำเงาตัดดำด้าน แล้วก็ในส่วนของตัวอ่ะ ด้านข้างตัวไฟพี่ๆเห็นไหม เขาจะออกเป็นสีแบบว่า บอลบอลบอลแบบว่าเทาๆ สวยๆ แบบนี้อ่าก็จะเป็นแบบว่าตัว C เลยนะคะ แล้วก็ในระยะของตัวเซ็นเซอร์ หรือว่าตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาตัวนี้ก็คือยังใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมทุกอย่าง เพราะว่า ระดับทุกอย่างอ่ะคือยังแบบคงที่เหมือนเดิมนะคะ ไฟหน้าไฟตัดหมอก แอล อี ดี อยู่แล้วอ่าแล้วก็ชุดงานของ Victor อ่ะเขาจะมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อที่เป็นสามนิ้วก็คือถ้าสังเกตดีๆอ่ะก็คือมัน มันจะกลืนมันจะกลืนไปเลยแหละทำเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยก็คือเข้ากันกับตัวรถ แล้วในส่วนตัวยางอันนี้ลูกค้าบอกว่าอ่าขอใช้แบบว่า feeling แบบเดิมๆเป็นยางกู๊ดเยียร์หน้ายาง สองห้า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  ขอบ ยี่สิบ ในส่วนล้อของเขาก็จะทิ้งในส่วนของตัวลายเทากาไฟแล้วก็ตัดด้วยบอลเงิน แล้วก็เอกลักษณ์ของตัวไทเทเนียมไม้ต้องบอกก่อนนะว่าเขาจะเป็นสีเงินเงินแบบนี้อ่าไม่ว่าจะเป็นแบบว่ากระจกมองข้างเขาก็ยังมาเป็นสีบอลเงิน แล้วก็สัญลักษณ์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ไบเทอร์โบแบบนี้เลย แล้วก็ไทเทเนียมแบบชัดเจนนะคะ นี่ทุกอย่างคือลงตัวมากๆอ่า แล้วก็สำหรับนะคะด้านหลังนะคะเขาก็ยังมาเป็นชุดงานของ Victor เหมือนกัน เดี๋ยวมาจะไล่จากตัวด้านล่างลงไปเลย ด้านล่างของเขานะคะก็จะเป็นท่อคู่แบบนี้เลย ก็จะทำเป็นสีที่ไมค์บอกเลยนะคะ ออกเป็นแบบ เงินเทาๆนะคะ เพื่อตัดกับตัวรถให้มีแบบว่าอ่า skill นะให้แบบว่าดูหล่อเท่ขึ้นนะ แต่ตัวท่อคู่ตัวเนี้ย เป็นท่อหลอกนะ เพื่อความสวยงามเฉยๆนะคะ อันนี้ก็ปั๊มนะคะวิกเตอร์แบบชัดเจนเลยอ่าแล้วก็มาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์นะคะ อันนี้ก็เป็นชุดงานของวิกเตอร์เหมือนกัน จะค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอ่ะพี่ๆเดี๋ยวมาเปรียบเทียบให้ดู อันนี้ก็คือเราใส่เป็นตัวสปอยเลอร์ที่เป็นงานชุดของวิกเตอร์แล้วพี่ๆมาดูตัวแบบว่าอ่าอันนี้ก็ไทเทเนียมนี่เลย มันจะค่อนข้างแตกต่างกันนะคะ ความนูนออกมาก็คือตัววิกเตอร์เขาจะออกมาค่อนข้างเยอะ แล้วทำให้ตัวรถอ่ะดูมีมิติยิ่งขึ้น และคันนี้ก็คือเราไม่พูดถึงไม่ได้เนาะก็คือไฟท้ายของเขาก็คือเป็น signature อยู่แล้วอ่าสำหรับนะคะพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากให้มายรีวิวนะคะรถรุ่นไหนนะคะ ก็สามารถแจ้งมาที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นหรือว่าชุดตกแต่งนะคะมายมีให้พี่ๆนะคะเสมอนะ ขอแค่ว่าพี่ๆทักมานะคะสำหรับวันนี้มายต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ